สวัสดี Socialcam ก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะบอกว่ามีความสุขมาก ได้นอนกับผัวทุกคืนเลย ผัวกลับบ้านตรงเวลาทุกวันเลยอ่ะ ผัวไม่ไปทำงานต่างจังหวัดเลยนะ ไม่ไปทำงานที่ไหนไกลๆเลยนะ โอ้ย ได้รับความรักความอบอุ่นจากผัวทุกวันเลย ว้าย ผัวซั่มทุกคืนเลยอ่ะ คืนละดอกสองดอก โอ้ยปริ่ม โอ้ยตายแล้ว ได้รับความรักความอบอุ่นจากผัว ทุกวันเลย โอ้ยทำยังไงดีอ่ะ อยากจะมาแบ่งปันความสุขให้กับทุกๆคนนะคะ ก็ไม่รู้สินะ มีคนมาบอกว่า มีผัวจนๆ ผัวไม่หล่อ อุ๊ย <laughs> ก็ไม่รู้สินะ แต่ผัวอยู่ด้วยทุกคืนเลย ไม่ไปไหนเลย ซั่มทุกคืนเลย แค่นี้นะคะ ไปเรียนก่อน โอ้ย สะพรึง jubujubu เย็ดเค อุ๊ย ไม่ใช่สิ ยศจ้า